สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะนำ เสนอเกี่ยวกับตัวเลขพญาบึ้งให้โชคนะครับประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขนะครับที่ขอจากพญาบึ้งนะครับในคืนวันพระที่ผ่านมา จำนวนสามรูด้วยกันนะครับจะได้ตัวเลขอะไรนั้นก็ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาลุ้นกับชุดตัวเลขชุดแรกเลยแล้วกันนะครับ จาก พญาบึ้งรูนี้นะครับก็ ดูผลกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วนะครับพญาบึ้งรูนี้ก็ เอาตัวเลขออกมาให้ทั้งหมดเนี่ยครับสามใบที่เห็นนะครับสำหรับรูแรกนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวเลขอะไร มาดูครับนี่รูที่สองนะครับ ยังไม่แกะออกนะครับรูที่สองก็จะมีตัวเลขที่พญาบึ้งเอาออกมาให้อยู่ สี่ตัวเลขด้วยกันนะครับสี่ตัวเลขนะครับสี่ใบนะครับที่ม้วนๆอยู่นะครับยังมี ใยของพญาบึ้งติดไว้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นเลยด้วยกันครับว่า ตัวเลขที่ได้นั้นจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ นี่นะครับมาลุ้นกันครับรูแรกครับที่มี พญาบึ้งเอามาให้สามตัวนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ชุดแรกก่อนเนี่ยครับ มีเลขสามกับเลขสี่นะครับรอลุ้นตัวเลขสุดท้ายดูครับ ว่าจะได้เลขอะไรครับกำลังล้วงเข้าไปในรูนะครับก็ เดี๋ยวหยิบออกมาให้ท่านผู้ชมชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าชุดนี้จะได้ ตัวเลขอะไรนะครับ นี่นะครับสำหรับชุด ตัวเลขจากพญาบึ้งรูแรกนี้นะครับก็แกะออกมาแล้วนะครับ รูนี้แกะออกมาครบสามใบแล้วนะครับก็มีตัวเลขนะครับ หนึ่ง สี่และก็สามนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปจับ คู่ตัวเลขกันดูนะครับ ว่าตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับบางทีก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไป เสี่ยงโชคดูแล้วกันนะครับก็ให้ไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบ แนวของตัวเลขพญาบึ้งนะครับ นี่นะครับก็มาดูครับถ้าจับคู่ให้นะครับก็จะเป็นสาม สี่ หนึ่งนะครับหกประตูเลยครับก็ชุดสองตัวก็จะมีสาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับกลับได้ก็สาม สี่ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สามแล้วก็ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับก็ ฝากท่านผู้ชมไว้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับพญาบึ้งรูแรกชุดนี้ครับ ก็มาลุ้นอีกรูหนึ่งแล้วกันครับรูใหม่อีกรูครับเนี่ยที่มี เอาพญาบึ้งเอามาให้สี่ตัวครับก็เนี่ยครับ ก็ มาลุ้นตัวเลขกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ยก็เห็นเลขเจ็ดมาแล้วครับเลขหนึ่งแล้ว ก็มาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับเนี่ยสี่ตัวเลขแกะออกมาให้ดูทีเดียวเลยครับก็จะมีเลขนะครับเรียงจากที่ติดปากรูสุดเลยนะครับมาจนถึงที่นอกสุดนะครับก็จะมีตัวเลข เจ็ด เก้า สอง ศูนย์นะครับก็เรียงจากใกล้รูมาเลยนะครับจนมาถึง นอกสุดเลยนะครับก็เรียงให้ดูนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปจับ คู่วินกันดูนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นโชคเป็นลาภ ก็ได้นะครับสำหรับชุดตัวเลขพญาบึ้งชุดนี้นะครับให้ตัวเลขมาสี่ตัวเลขนะครับอาจจะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะครับก็ลองเอาไปเสี่ยง ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับถ้ามาจับคู่ชุดตัวเลขนะครับก็ศูนย์ สอง เก้า เจ็ดเนี่ยนะครับก็จับคู่วินให้ก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับสอง เก้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้าครับก็ ตัวเลขไม่มากชุดนะครับก็น่าลงทุนอยู่นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ชอบแนวนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ทางช่องก็ให้ไว้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ มาดู รูสุดท้ายกันครับ พญาบึ้งเน้นสองตัวนะครับ มั่นใจตามแล้วลุ้นผลงวดที่ห้านะครับสำหรับ ดูนี้นะครับงวดที่ห้าจะมาไหมนะครับเป็นแนวทางประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งผู้ขอได้ อธิษฐานนะครับว่าขอแค่สองตัวนะครับพญาบึ้งก็เอาออกมาให้แค่ตัวเลขแค่สองใบจริงๆนะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับมีเลขหกกับเลขแปดนะครับ หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะครับอาจจะเป็นหกแปดหรือเก้าแปดก็ได้นะครับก็ คู่วินก็ได้แค่หกแปดแปด หกเก้า แปด แปด เก้าเท่านั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าตรงใจกับท่านผู้ชมไหมครับถ้าท่านชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่าน นะครับสำหรับตัวเลขพญาบึ้งนะครับก็ให้ไว้เป็นเพียงแค่แนวทางในการ เสี่ยงลุ้นโชคงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ